สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง น้ำและการเปลี่ยนรูปร่าง น้ำเป็นของเหลว จึงสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ตามภาชนะที่บรรจุ
ไหมสิ่งที่อยู่บนโต๊ะนี่คืออะไร
น้ำ
อันนี้ล่ะคะ อะไรคะ
หิน
ที่หินมีลักษณะยังไงคะ
มีลักษณะหนักๆแข็งๆโอ้ยเป็นสีน้ำตาล
และ
มันเท่ากับแบบไม่ได้เสียง
ต่อไปดูน้ำนี่ซิมีลักษณะยังไง
ใสแล้วก็เย็นๆด้วย
กติกาการเล่นเกมวันนี้คือพี่หินกับพี่น้ำจะแข่งกัน ย้ายที่ไปอยู่ที่ในกะละมังนี้ เปรียบเทียบระหว่างน้ำกับหิน
หินตั้งวางอยู่ได้
แล้วน้ำเป็นยังไงคะ
น้ำตั้งไม่ได้มันไหลไปทั่วครับ
เป็นยังไงคะ
แข็งครับ
โอเค แข็ง
หินเป็นของแข็ง
น้ำเป็นของเหลว
น้ำเป็นของเหลว อุปกรณ์วันนี้ครับ มีพลาสติกครับโหลทรงกระบอกครับ โหลทรงสี่เหลี่ยมครับ ขวดนมครับน้ำพลาสติกครับเราจะเรียงลำดับความสูงครับ ที่หนึ่งสูงระดับที่สอง สูงระดับที่สามสูงระดับที่สี่เตี้ยสุดครับแปลงร่างน้ำสังเกตดีๆนะครับ น้ำแปลงร่างเป็นขวดนะครับ ต่อไปเป็นขวดนม เป็นขวดนมเลย แก้วอีกแล้ว ทรงสี่เหลี่ยม
สรุปแล้วว่าน้ำมันแปลงร่างเป็นอะไรได้บ้างคะ
แปลงร่างตามที่เอาน้ำไปใส่ครับ ก็ใส่ลงไปในแก้วแล้วก็แปลงร่างเป็นแก้วครับ ก็เป็นรูปทรงกระบอกครับ ถ้าใส่ไปในขวดนมก็เป็นรูปขวดนมครับ ถ้าใส่ไปในแก้วพลาสติกก็เป็นแก้วพลาสติกครับ ไม่ได้ ใหญ่
โอเค
ครับผมชื่อน้องต้นกล้าครับ ผมมาเล่าเรื่องที่ผมทดลองครับน้ำสีแดงใส่ในสิ่งต่างๆ5อันครับ แดงใส่ในขวดแล้วมันก็เป็นรูปขวดครับ ใส่ในขวดนมมันก็เป็นรูปขวดนมครับใส่ในแก้วพลาสติกมันก็เป็นรูปแก้วพลาสติกครับใส่ใน โหลทรงกระบอกมันก็เป็นรูปโหลทรงกระบอกครับใส่ที่ทรงสี่เหลี่ยมมันก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมครับนี่ครับ
อยากรู้ไหมคำอ่านว่าอะไร พูดตาม
Size 3 4 5 6 7 7
7แล้วตรงนี้ล่ะคะ7ไหม
1 2 3 4 5 6 7
เส้นจับคู่พยัญชนะที่เหมือนกันค่ะ
ตาเพน้องมันจะก็ตาเส้นเลย มาก
คุณครูมดทำตัวอะไรหายไป
ตัวนี้
โอเคค่ะให้ตัดตัวที่หายไป วางแผนว่าจะทำอะไรคะ
ทำเครื่องบิน เครื่องบินเป็นเทคโนโลยีครับ
แล้วจะทำยังไงคะเครื่องบิน
มีก่อน แล้วก็ ผมชื่อน้องต้นกล้าครับ ผมมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีครับ เครื่องบินสามารถส่งคนต่างๆไปที่ไหนๆก็ได้ ครับ แล้วก็มีเครื่องบิน3 ลำ 2 ลำบินมาครับข้างล่างเป็นภูเขามีน้ำตกป่าไม้ สวยครับ